สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามีของเล่นใหม่มา อวดอะ แต่ว่านี่นะคะเป็นสไลม์นะ ดูหน้าตาน่ารักมาก แล้วก็เป็นสีแบบกาแล็กซี่ด้วยนะทุกคน สวยเวอร์อะ คือบอกเลยว่าไปส่องแบบ คือไปสั่งจาก Shopee อะ ไปสั่งจาก Shopee รู้ไหมกี่บาท โคตรแพง100 บาทอะคือ100 กว่าบาทอะ เนี่ยโหแล้วก็เนื้อดีมากเว้ย คือแบบ ดีไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ นั่นแหละ โคตรมันเคี้ยวอะ โอเค นี่นะเดี๋ยวเราจะคว้ามันออกมา โอ้ยออกมานิดเดียวเอาออกมาออกมาให้หมดออกมาให้หมด เนี่ยทุกคน ดูดิ สีกาแล็กซี่โคตรสวยมีกากเพชรด้วยนะ ประมาณนี้ โหโคตรโอ้ยขาด <laughs> โคตรสวยอะ เฮ้ยมีโฟมด้วย อยากลองเอาโฟมมาเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยมั่นใจ เท่าไหร่แต่ก็จะลองดูนะ จะเอาโฟมออกมาเล่นดีไหม งั้นเอาออกมาก็ได้นะทุกคน ตามคำขอนะ <laughs> บีบเล่นไปก่อน คือมันฟินเกิน ฟินไม่ไหว โอเคมาทีนี้มา ชึบ ประมาณนี้นะ เราว่าอยากได้โฟมแล้วล่ะ เดี๋ยวใส่ลงมาเดี๋ยวมา ASMR ให้ดู ยืดมาก โคตรนิ่มอ่ะบอกตรง จิ้มให้หมดเหลือตรงไหนจิ้มหมดกะ <laughs> โอ้ยเยอะมากเลยแก เจ้าหมีนี่คุ้มค่ามากกับการรอคอย นิ่มมาก โคตรนิ่มอ่ะอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าใส่แบบเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดว่าใส่ผงโฟมมันจะเป็นยังไงไอ้โฟมกลมๆอ่ะทุกคน โฟมสีรุ้งอ่ะมันจะเป็นยังไง สีคือแจ่มอ่ะ สีเนี่ยเข้มข้นมานี่นะทุกคนได้เวลาละ เราจะไปแกะก่อน แกะยากพอสมควรนะ เดี๋ยวขอเวลาไปแกะก่อนนะคะทุกคน คลิป แกะไม่ออก โอ้ยตายตายตาย โอเคได้แล้วทุกคนกว่าจะออกโอ้ยเต็มเลยมาแล้วก็มาโรยไปเลยจ้า เป็นขนมปังอะคิดดู โรยข้างบน โรยแบบนี้นะ ชึบชึบโรยอุ๊ย คือตะเกียบบอกเลยว่าเนื้อโคตรดีอะแล้วถ้าใส่แบบเนี้ย เนื้อมันจะเป็นยังไงอะไหนดูอุ๊ยน่ารักเหมือนเค้กเลย ได้เวลาใส่แบบเยอะๆเลย กลัวกลัวปิวกลัวปิว มา ทีนี้ ชวบ ชวบ แล้วก็สี่เหลี่ยมก็มา สี่เหลี่ยมก็มา ใครจะรับโรตีบ้างครับ มาจิ้มจิ้ม จิ้ม จิ้ม ยืดนะมาใส่ ให้หมดอ่ะให้หมดเลย คือบอกเลยว่ามันจะนิ่มไปไหนครับ ฟินไม่ไหว โอ้ย แต่ว่า ก็นิ่มมากเลยนะ ทุกคนแต่ละเรื่องที่แบบเราบอกว่าเราไปสั่งจาก Shopee อันนั้นไม่ใช่นะ จริงๆอันเนี้ยเป็นกระปุกของเราที่เราเพิ่งไป ที่แบบเราเพิ่งซื้อสลามมาใหม่ๆตอนนั้นอะ น่าจำได้ว่าป.1 แล้วก็เอามาเล่นใช่ไหมทีนี้เราก็เก็บไว้ไงเผื่อทำสลามแล้วนี่เราก็ทำสลามเหมือนทุกคนแล้วเราก็เอามาใส่แล้วก็รีวิวไปเรื่อยเปื่อยเลยจ้า เพื่อความบันเทิงอะนะแต่จริงๆเราเป็นคนทำเองนะทุกคน เราเคยบอกสูตรไปแล้วนะใน YouTube อะ ก็เห็นใช่ปะแจกสูตรแจกสูตร คือฟินมาก ประมาณนี้นะ โอ้ my god จะฟินอะไรปานนั้น ฟินเกิน เอาจิ้มไปเอาจิ้มเอาจิ้มจิ้มอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยก็ไม่เป็นไรใช่ไหมทุกคน เพราะว่าพ่อแม่อยู่อะ โอเค แสดงว่าทุกคนน่าจะชอบแน่เลยถ้าดูมาไกลขนาดนี้แล้วอะ งั้น ก็ ขอบีบหน่อยก็แล้วกัน โอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย